สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ขณะนี้เวลา5โมง50 55พี่น้อง ที่ว่ารวดเร็วทันใจพี่น้องที่ว่าเสร็จเกือบ100%แล้วพี่น้องตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะสุดยอดพี่น้อง ผมได้ยินแต่เสียงฟ้องแฟงฟ้องแฟงฟ้องแฟงอยู่ ปาดอีแม่
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอาขึ้นมาตะเวนแท้
โอ้ยจ้าบ่ได้หาห้างค่ะ
จะได้จ้องหน้าฮ้านครับ
มาจากทางไหนครับนี่
มาจากฝั่งซ้าย
เอาเว้าอีหลีเนี่ย
เอามาจากกูช่องมิตรช่องฝั่งซ้ายกว่า
ไกลบ่ครับจากนี้
30 กว่าโลค่ะ
ปาดพี่น้องป้องปายป้องปกและป้องปาย
มันไกลไหนนี่
มันไกลเลยพี่น้อง
มันไกลไหนนี่ ข้อยไปฮอดตลาดเจริญศรีเมืองอุบลพุ้นไหนข้อยไป
เมืองอุบลก็ไป
อันวงหนึ่งเฮาน่ะบ่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงน่ะบ่
ไป
เคยไปบ่
ไปห้าเทื่อปีกาย
เทื่อปีนี้ข่อย
ปีนี้บ่ได้ไป
ปาด ที่บ่ทันได้มา
ข่อยว่าจะไปที่ก้น ข่อยเลยเข้าจากมา
ฝากเบิ่งส่งนี่ วงนี่เด้อ
นี่ล่ะ อันว่าแปลก
ของเอื้อยเพิ่นบ่นี่
ของเอื้อยเพิ่นบ่
วงน้องครับตัวนี้
บ่น้องบ่
อันนั้นวงอ้าย วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออ ข่อย
อันว่าเอื้อยเขาว่า
ไอ้หมอลำไอรอน
กับวงกันบอสโจกับวงเฮียหน่อยแหละ กับวงอ้ายน้องกัน
ไอ้เฮียหน่อยนี่ ไอ้น้องสาวเพิ่นสมมุติ
บ่แม่นครับ
บ่แม่น
บ่เป็นไง
อันเฮียหน่อยมาเป็นหุ้นส่วนกับบอสโจ
โอ้
ก็เจ้าของวงเดียวกัน
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ข่อยเบิ่งอยู่นำหมอลำไอรอน เพิ่นได้แต่ไอ้ยูโรนั่นน่ะ เข้าไป
ครับ
สี่คน
อันนี้คือ อันนี้ ว่าไงวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงน่ะ อีหลาอุ๋งอิ๋งน่ะวงหนึ่ง อันนี้คือวงสองครับ วงอ้ายนะ อันนี้วงน้อง
โอ้ เอา วงน้องให้มันเก่งกว่าเด้อ
อ่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงน่ะบ่ทันได้เบิ่งปีนี้
ครับ
ปีกายนี่หา
ปาด
ห้าเทื่อกับปลาคือก้น แม่ลูกเมื่อยกับปลาคือก้น แต่ว่าหมอนั่นว่า
ปีกายกับว่ามันใหญ่นะ ปีนี้ถามผมถามดีวงน้องนี่ใหญ่บ่ เอาผมถามอีแม่ดีเวทีเอา
เวทีใหญ่อยู่แหน่ แต่ว่าหันกันได้เด่นจักสิทอ
ถาเบิ่งเอาครับ
เออ จักสิทอไอ้เจ้าโจหรือบ่
เพราะว่าวง
มันต้องเบิ่ง
วงหนึ่งนะครับ ใหญ่
เดี๋ยวฟัง ไอ้เวทีข่อย โอ้ย ซอยงาม งาม
แม่นครับ
หยังบอก ถ้ามาเบิ่งเวทีข่อย
โอ้ย ระเบียบวาทะศิลป์
โอ้ ของพ่อเอ๊ะก็งาม ว่าง่ายงามคนละแบบ
ไอ้หนึ่งไอ้
คนละแนว อันนี้คือเป็นน้องใหม่เฮา
แต่ว่าหางเครื่องเพิ่นข่อยมากมันพอ
แต่ว่าหางเครื่องนี่เขาจังซี่
ครับ อันนั้นของเพิ่นเป๊ะอยู่แล้ว อันนี้พวกน้องใหม่หากะเปิดได้ 2-3 เดือน
แม่สมอง
ห่วย
หากะเปิดได้ 3 เดือน วงน้อยๆ วงบ่ใหญ่ดอก
เออ ใจมัน
โอ้
เวทีนี่งามหลาย
แม่นบ่ครับ
แม่น ก็ซ่อนอยู่
อัน
คันบ่ลำบ่เลิกบ่หนีเด้อค่ะ
แจ้งครับ
แจ้ง แจ้งก็แจ้ง
แต่ว่าเราตี 3 เลิก ไอ้
ตี 3 กว่า
เออ ลูกคนนี้ เออ ตี 3 เลิก
แม่ผู้จัดเพิ่นว่า แม่ครูเพิ่นว่าแจ้งนี่แหละครับ
เนาะ
ถามเพิ่นแหละ
เออ นี่เพิ่นก็ว่าแจ้ง
เพิ่นว่าแจ้งอยู่เพิ่นมานี่แฟนคลับอยากกินน้ำเย็นเอามาก่อนเลยเด้อ
แม่นครับ อันนี้คนน้อยครับ ผู้น้อย ผมใส่แรงงานเด็กน้อย
คนน้อยก็หัน
ใส่แรงงานเด็กน้อย
แกมาจากไสอ่ะ
ทั้งร้อยเอ็ด
ได้นี่ว่าแต่
ร้อยเอ็ดก่อน
ไปไว้นี่
แม่ ข่อยถามอันนี้เอาเหรอนี่ เป็นตาพี่น้องเข้ามาหลายอยู่บ่เนี่ย
เอาคุยกันแน่เนี่ย
ได้ คุยกัน
บ่ล่ะเดี๋ยวนี้
ถ่ายได้ครับ บ่ได้นั่งคุยกันได้นี่ อีแม่เจ้าเป็นผู้สาวสำหน่อย อายุเท่าไหร่แล้วแม่นี่
76 ก็เนี่ย 77 นั่นติ
อย่าว่า
77 เลย 67 นั่นน่ะ
เอาแสดงว่ามีเงินเดือนใช้ตัวซะเนี่ย
โอ้ย
แล้วนี่ก็มี
อันพวกนี้เด้
66
อันนี้ 66
สะพอ ค่ะ ข่อยเบิ่งน่ะ สะพอเจ้าบ่เฒ่าหลาย เจ้ามักม่วน ข่อยเบิ่งน่ะ เกิดมาชาตินี้เนาะ
แม่น
อ๋อ ปีกายนี่เบิ่งสาวน้อยเพชรแพงห้าเทื่อ
ห้าเทื่อ จะไปที่ต้นที่เป็นลมนะ
แล้วเบิ่งในโทรศัพท์บ่ ได้เบิ่งในโทรศัพท์บ่
ก็เบิ่งล่าสุดอยู่ไอ้น้ำจอนนี่
อ๋อ ไปเล่นบ้านไอ้จอนนี่นะ เบิ่งปีกายเนี่ย
วันที่ 27 นั่น นั่นล่ะ
โอ้
ข่อยตี 2 ครึ่งข่อยเมือ
แล้วเคยได้ยินบ่วงนี่ เคยได้ยินเขาว่ากันนี่บ่
เฮียกันแยกนี่
อ้าว คือบ่เคยเบิ่ง บ่เคยได้ยินล่ะ คือมาโลดตั้ง 30 40 โล
มันประทับใจบ่นี่นะ
มันประทับใจ ประทับใจ งามเลยนี่ งามเลย
คันบ่
เอ้า
บ่ประทับใจ
ได้ยินมาจากทางไหนนี่ครับ คือมาได้ยินทางไหน
โทรศัพท์
มันบ่ เบิ่งเขาประกาศไว้
ประกาศไว้
ไกลไปไกลมา
โอ้
เออ
แสดงว่ามื้อนี้มาลอง ทดลองเบิ่ง ถ้าถืกใจเนี่ยตาม
ตาม
ตาม
ป๊าด พี่น้อง
ลองเบิ่ง
อันบอสโจเอ้ย ฟังได้เฮียหน่อย ฟังไปเด้อนี่ เพิ่นมาทางนี้ หมอลำบ่ค่อยมีมาได้ทางนี้
แม่น
น้อยๆ โดนๆ จังสิมานี่
แม่น
ถ้าถืกใจมันว่าอีแม่สิตาม อีพ่อเพิ่นสิตาม
นี่ตามกระตานี่ซุปเปอร์รถ อันนี้แฟนคลับ
อันนี้มาจังไหนนี่ เอารถมาเองบ่ครับ
รถเจ้าของเพิ่น
กระบะแล้วมา
รถกระบะ
เอาข้าวมากินพร้อมเมือสิบัดนี้ตัวนี้
โอ้ย นี่ๆ เดี๋ยวเปิดนี่ก็ข้าวเหนียว
ป๊าด ข้าวใหม่
เอาที่บอกข้าวใหม่ เอาที่
ป๊าด พี่น้องครับ นี่ข้าวใหม่นี่ตัวเนี่ย
เออ
ทั้งที่กินข้าวใหม่เลย
อีแม่ อีแม่ซื้อแม่หยังพ่อหยัง
บ่บอกชื่อหรอก
บอกก็สิจื่อไว้ ข่อยเห็นเขาหน้าก็สิว่า เอ้า อีแม่มาอีกแล้วแหม แสดงว่าม่วนตัว
แม่ใหญ่เตือน
แม่ใหญ่เตือน
แม่ใหญ่เตือนจิตกับพ่อใหญ่จันบาท
พ่อใหญ่จันบาท แสดงว่าถ้ารอบหน้าข่อยมาเล่น ถ้าเห็นเจ้าแสดงว่าเจ้ามัก
มัก
แม่น แม่น
แม่ใหญ่เตือนจิตกับพ่อใหญ่จันบาท
คันบ่อยู่ดีแฮงว่าบ่สร้าง
เออ
เอาจังซี่เด้อ ว่า ดีร้ายก็จะฟ้าวติ ดีก็จะฟ้าวอันย่อง
จังไหนก็แก้
ครับ เพราะว่าหมอลำน้องใหม่
เนี่ย น้องใหม่นี่ม่วน
ต้องการแบบไหนอะ ต้องการประมาณแบบไหนอะ เจ้ามักแนวไหน แบบเต้ยหรือว่าแนวไหนอะ เว้าให้ฟัง เธอบ่ได้ฟังปรับปรุงบ่
บ่เกี่ยว บ่เกี่ยว บ่ได้
บ่ที่เจ้ามักนั่น คำว่ามันถืกใจเจ้าแนวไหนเนี่ย
บ่
บ่ สมมุติว่าถืกใจคือแบบ
แต่ว่าฟังได้เบิดนะ
บ่ สมมุติว่าที่เจ้ามักถืกใจแหม ว่าโอ้ยคักเนี่ยนั่นนี่ คือห่าวบ่ หรือว่าแนวไหน
เออ
ห่าว
มักห่าว
ลำนำแน่แม่นบ่
แม่น ลำแน่ อย่าร้องเพลงหลาย
เออ ลำแน่ ห่าวแน่
เออ ห่าวแน่
ลำแน่นี่เนาะ
เออ อย่าสิร้องแต่เพลงหลาย ให้ลำแน่จักหน่อย
บ่ต้องห่วงครับ มีครบ ครบทุกรส
เออ ให้ลำแน่จักหน่อย บ่ลำหลาย
บอสโจฟังมาเด้อเนี่ย แม่ละว่า ให้ลำแน่จักหน่อย อย่าร้องเพลงหลายละว่า
ร้องอยู่แล้ว เพิ่นร้องอยู่แล้ว
พ่อโจนะมักหลาย ชุดขาวนี่มัก
มักลำบ่ มักลำบ่ มักบอสโจนี่
มักอยู่ คันเบื่อ เบื่อเรื่อง บ่เบื่อแนวอื่น
แม่นอยู่ปีแล้วนี่
เออ ปีแล้วนี่ห้าเทื่อนำตลอด พอเขาไปกินบ้านนาบอกนะเว้ย ไปใส่ไปเบิด
โอ้ แสดงว่า
เบื่อจำปาสีต้น บ่เบื่อแนวอื่น <laughs> บ่ได้ม่วนอยู่
ปีนี้ ปีนี้ลำเรื่อง
อีหยัง
บ่บอก ถ้าเบิ่งเอา
โอ้ย
เออ
มันจึงหลุดตัวแม่
แม่นบ่ คือบอกมันเป็นหยัง
ระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยเรื่องอะไรอะ บาปอยู่กับผู้ทำ กรรมกับผู้แต่งนั่น ปฐมบันเทิงศิลป์เพิ่นเล่นเรื่องใหม่บาด
ปีนี้ก็เรื่องใหม่พวกผม
เดี๋ยวนี้สินำไอ้แม่ใหญ่ลุงน้อยนี่สินำ
ครับ เอา ปีนี้ลำเรื่องพระอภัยมณี
โอ้ย จะเป็นสิม่วนเนาะ พ่อโจบ่
วงนี้แหละครับเนี่ย
นี่
โอ้ จะเป็นสิม่วนเนาะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ ลำเรื่องพระอภัยมณี
โอ้
เอาง่ายฝากมีแต่นางเอกพระเอกใหม่เด้อ เด็กน้อยวัยรุ่น มีแต่เด็กน้อยพระเอกใหม่ใหม่ๆ นางเอกใหม่ๆ
อันนี้อันนั้นลูกสาวดาพ่อโจ อันอีหยัง
อีหลาอุ๋งอิ๋ง
เจ๊จอยน่ะนะ อีหยัง
ผู้ใด
ยังของพระอาจารย์นี่หน่อยนะน้อง
น้องลำเพลินลำแพนน่ะบ่
อันนั้นคณะพ่อโจน่ะนะ อัน
อุ๋งอิ๋งบ่
บ่แม่น อีกผู้หนึ่งน้อยๆ น่ะ
น้องลำเพลิน
เออ
ลำเพลินลำแพนลูกสาวเพิ่นน่ะน้อยๆ นะ
เออ ลูกสาวเพิ่นน้อยๆ นะ โอ้ย
มักคักหลาย
มักเสียงหลาย ยังว่าอดซ่อน
เจ้าลูกสาว
ลูกสาวพ่อโจผู้ที่สอง
อันนี้เพิ่นเอ็ด เพิ่นว่าตอนแรกเพิ่นว่าเสียน้อยๆ บัดมันบ่แม่นนะครับ
บ่
ใหญ่กว่าเก่าอีก เบิ่งโลด ใหญ่
ของพ่อโจบ่
ครับ ของบอสโจนี่ ของบอสโจนี่ ใหญ่
อันนี้ก็ใหญ่แล้ว
ลงทุนจอ ลงทุนหยังหลายครับ
เออ อันนี้
ใหญ่ครับ
ของพ่อโจบ่นี่
กะวงนี่แหละครับ
คนละวงเนาะ
กะวงเดียวกัน
ถือว่าใหญ่เลยนี่ถือว่าใหญ่เลยนี่
เอา มื้อนี้เพิ่นบ่มาซั่นบ่ เพิ่นบ่ติดซั่นบ่ ไอ้คือบ่ได้ของเพิ่นบ่ได้เดินสาย
เพิ่นเล่นใส่มื้อนี้
บ่แม่นครับ ผมสิบอกให้ฟังเด้อ
เออ
ว่า
คิวงานวงสาวน้อยเพชรแพงเฮามันเต็ม จนฮอดปี 70 พุ้น
แม่นละเต็ม
บาดนี้เพิ่นเลยเฮ็ดอีกวงหนึ่งมารองรับ
เออ รองรับเรา
ครับ มารองรับพี่น้องป้องปายเพิ่นอยากได้
เออ
ก็ถอดออกมาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่ได้ต่างกัน
แม่น
เอาว่าไง รอชมผลงาน ถ้าคักข้อยสิเห็นพ่อใหญ่เตือน ไอ้แม่ใหญ่เตือนมา
เออ
แต่ว่าเรามัก
เออ เออ
คือว่าเจ้าแรกมาปูสาด เอาข้าวมากิน นั่งกินข้าวเป็นเรื่องเจ้าของพี่น้อง
จักหน่อยก็สิกิน
เอา จังได๋ก็ฝากเด้อ ฝาก
ฝากเด้อ พ่อโจเด้อ
พ่อโจจ้า
พ่อใหญ่จันบาท
เอาไปให้สามใบซื้อ
เอารถครับ พี่น้อง เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง
ขอบคุณหลายๆ เด้อ ครับผม พ่อโจเด้อ ฮักคือเก่า
แม่นครับ เพราะว่าโดนๆ สิมาเนาะ
โดนๆ จังสิมาเห็นพ่อโจ
ปีกาย
อยากจะปาตีต้นให้ข้อยฟังเด้อ
ล่าสุดอยู่บ้านจอน
บอสโจ ปีนี้ผม
จอนนี่นั่นน่ะ
ครับ
เออ ล่าสุดก็พ่อโจ
บอสโจ ปีนี้ขอโทษเด้อ อีแม่มันติดตามวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ ปีนี้มันติดตามวงสองเด้อปีนี้
เออ ตามไปตลอดนะ พ่อโจก็ตามคือกัน
ขอบคุณนายเด้อ ขอบคุณนะแม่ ขอบคุณนะพ่อ ขอบคุณนะแม่เด้อ เอาม่วนๆ ครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวตาเบิ่ง
พ่อโจ
ที่ให้ก็อย่าพาวตี ดีก็อย่าพาวย่อง
จังซี่แล้ว ครับผม จังซี่ ครับ แล้วมาห้างก็จังซี่แล้ว
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าจะพอไหมเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official นะเนาะ นี่พี่น้อง นี่แหละผมมักสัมภาษณ์อีพ่ออีแม่นี่ผมมักหลายพี่น้อง หน้าฮ้านพี่น้อง เอาไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ